ครับสวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาการงานอาชีพและก็คุณครูสีฝุ่น
อันนี้ปุ๋ยแบบไหน เนี่ยปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยคอกค่ะปุ๋ยคอกครับ
ใช่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีเป็นเม็ดเม็ด เห็นไหมเขาใส่ปุ๋ยเนี่ยเขาใส่ไปที่ใบเหมือนรดน้ำไหมใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ใช่เขาใส่ที่โคนใช่ไหมนั่นแหละ
นะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชและก็ศัตรูพืชไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการใส่ปุ๋ยกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการใส่ปุ๋ยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดูแลต้นกล้าและก็แปลงเพาะกล้าของเรานะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับก็เป็นการใส่สารอาหารนะครับแก่ต้นกล้าเพิ่มเติมจากการที่ได้รับจากดินนะครับโดย
ใช่ไหมอย่างคนเราต้องกินอาหารถึงโตใช่ไหม นั่นแหละดื่มนมถึงโตอะไรใช่ไหมแต่ไอ้พืชก็เหมือนการจะโตได้ต้องให้อาหารมันด้วยนะคือปุ๋ยนั่นเองปุ๋ยคืออาหารของพืชนะ แต่อย่างคนเราเนี่ยกินอาหารทางปากใช่ไหมแต่พืชเนี่ยมันกินอาหารทางรากใช่ไหมปุ๋ยมันใช่ไหมใส่ปุ๋ยแล้วไปที่โคนต้นมันใช่ไหมมันก็ซึมลงดินใช่ไหมเราพรวนดินแล้วมันก็ซึมลงดินดินไปหารากมันรากก็ดูดออกไป ก็คือรากก็รับอาหารไปใช่ไหม นั่นแหละไปเลี้ยงต้นให้มันเติบโต
ปุ๋ยที่เราเลือกใช้นะครับก็ควรจะเป็นปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับเช่น ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ปุ๋ยหมักจากพืชและปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับเพราะว่าปุ๋ยเหล่านี้นะครับสามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายไว้ในดินด้วยนะครับจึงทำให้ดินเนี่ยไม่เสียหายนะครับแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ เอาละครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องเป็นปุ๋ยนะครับที่เราเลือกใช้นะครับผม อย่างที่2นะครับก็เป็นช้อนปลูกและส้อมพรวนนั่นเองครับ เรามาดูขั้นตอนในการใส่ปุ๋ยกันบ้างดีกว่านะครับก็สามารถทำได้ดังนี้เลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับเราก็ต้องเตรียมปุ๋ยของเราก่อนนะครับจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็
ตกลงเราใส่ปุ๋ยเราพรวนดินก่อน อืม จะใส่ปุ๋ยจะต้องทำแบบพรวนดินก่อนหรือว่าใส่ปุ๋ยก่อน
ใส่ปุ๋ยก่อน
พรวน ก่อนครับ
ใช่พรวนดินก่อนนะแล้วค่อยใส่ปุ๋ย
ควรก่อนพรวนดิน ก่อนครับ
ใช่ไหมเหมือนเปิดทางไงเปิดทางให้ดินมันร่วนซุย นะรับปุ๋ยได้ง่ายก่อนใช่ไหม แล้วค่อยใส่ปุ๋ยลงไปมันก็ได้ซึมลงไปใน ดินได้ง่ายจะได้รากได้รับได้ง่ายใช่ไหม
ได้นะครับตักปุ๋ยขึ้นมานะครับแล้วก็โรยลงในดินให้ทั่วต้นกล้านะครับหรือว่าโรยให้ทั่วแปลงเพาะเลยนะครับแค่สัปดาห์ละ1ครั้งก็พอนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับก็ผสมน้ำนะครับตามฉลากแนะนำวิธีใช้นะครับซึ่งเราก็จะดูได้นะครับตามแกลลอนที่เราซื้อปุ๋ยน้ำมานะครับเราก็ดูเอาครับว่าเขาให้ผสมสัดส่วนตามไหนนะครับแล้วก็ใส่บัวรดน้ำเนี่ยแล้วก็ไปรดตามแปลงผักของเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ
ใช่ไหมไม่ได้มีปุ๋ยเป็นเม็ดอย่างเดียวนะไม่ได้เป็นปุ๋ยคอกอย่างเดียวมีปุ๋ยน้ำด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพใช่ไหม
ถ้าเราใส่ปุ๋ยนะครับที่เป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ส้อมพรวนนะครับหรือว่าช้อนปลูกเนี่ยนะครับคลุกเคล้านะครับดินกับปุ๋ยนะครับให้เข้ากันให้ทั่วแปลงปลูกเลยนะครับข้อควรระวังนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับควรใส่รอบๆต้นกล้านะครับไม่ควรจะไปใส่ให้โดนตัวต้นกล้าของเราโดยตรงนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ยเฉาตายได้นะครับเนื่องจากปุ๋ยเนี่ยมีความเข้มข้นของสารอาหารมากเกินไปนะครับถ้าโดนต้นกล้าโดยตรงเนี่ยต้นกล้าอาจจะรับไม่ไหวก็ได้ครับ
เกิดจากการหมัก
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนิดนึงนะครับนักเรียนก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนวิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าของเราใช่ไหมครับเริ่มตั้งแต่การรดน้ำการพรวนดินการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชและสุดท้ายคือการใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์กันนิดนึงครับว่าถ้าเราดูแลแปลงเพาะกล้าของเราเนี่ยด้วยวิธีการตามนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับอย่างที่หนึ่งเลยนะครับต้นกล้าของเราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วแข็งแรงนะครับเพราะว่าไม่มีวัชพืชและก็ไม่มีศัตรูพืชนั่นเองครับ อย่างที่2นะครับก็คือได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้อีกนั่นเองครับ เอาละครับมาพูดถึงภาระงาน รายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เสนอตอน การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช เอาละครับสวั
ครูถามหน่อยนะ วัชพืชนะกับศัตรูพืชเนี่ย นะเหมือนหรือแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับ
แตกต่าง แตกต่างแตกต่างกันค่ะ
อ้าว แตกต่างกันยังไงวัชพืชเป็นยังไง ต้นอะไร
วัชพืชจะคือหญ้าชนิดต่างๆครับ
คือหญ้า
ใช่ต้นหญ้าจะเป็นพืชใช่ไหม
คือหญ้าชนิดต่างๆค่ะ
ใช่หญ้าอย่างเช่นหญ้าคอยแย่งอาหารพืชที่เราปลูกใช่ไหมมันจะขึ้นข้างๆพืชที่เราปลูกคอยแย่งอาหารใช่ไหมพวกวัชพืชนะส่วนศัตรูพืชเนี่ยเป็นอะไร ใช่พืชไหม
แมลงครับ
ใช่แมลงก็คือสัตว์นะที่คอยมากัดกินไปใช่ไหม นะทำให้พืชตายได้พวกเพลี้ยอะไรใช่ไหมมาลงแล้ว พืชตายได้
หนอนด้วยครับ
สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับมาพบกับคุณครูสีฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายวิชาการงานอาชีพนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชและก็ศัตรูพืชนะครับ
ดู
วัชพืชคืออะไรครับวัชพืชก็คือพืชนะครับที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่ได้มีใครไปปลูกเขานะครับเขาสามารถโตขึ้นมาได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคนดูแลนะครับเช่นหญ้าชนิดต่างๆนะครับที่สามารถขึ้นได้ทั่วไปนะครับพวกหญ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะขึ้นในแปลงผักของเรานะครับหรือว่าในบริเวณกระถางต้นไม้ที่เราปลูกนะครับซึ่งเราก็จะเรียก หญ้าเหล่านี้เนี่ยว่าเป็นวัชพืชนั่นเองครับแน่นอนครับว่าหญ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะคอยแย่งสารอาหารนะครับจากต้นไม้ที่เราปลูกนะครับทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ช้านั่นเองครับ ส่วนศัตรูพืชนะครับก็เช่นหนอนและก็แมลงชนิดต่างๆนะครับที่จะคอยกัดกินกิ่งใบนะครับหรือว่าดอกไม้หรือว่าลำต้นของต้นไม้ของเรานะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่สวยนะครับหรือว่าถ้าหนักสุดเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะครับ
ใช่หนอน สัตว์อะพวกสัตว์ เธอเคยสงสัยไหมว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีหญ้าขึ้นได้ไงหรือหนอนแมลงพวกเนี้ยมันมาได้ยังไงใช่ไหม อย่างหญ้าเนี่ยมันขึ้นเองได้แต่บางทีมันอาจจะติดมากับสัตว์ใช่ไหมอย่างนกบินมาเงี้ย ใช่ไหมบางทีที่นกเนี่ยมันติดเม็ดพืชมาด้วยใช่ไหมมันบินมาเกาะเม็ดพืชก็หล่นมามันก็ขึ้นได้อย่างเงี้ยหรือปลิวมากับลมก็ได้ใช่ไหม บางที ใช่ไหมอ่า
แน่นอนครับว่าการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเนี่ยเป็นประจำนะครับก็จะช่วยให้ต้นกล้าของเราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีและก็แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการกำจัดวัชพืชกันก่อนนะครับซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะครับข้อที่1นะครับเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับในการกำจัดวัชพืชก่อนนะครับเช่นส้อมพรวนนะครับช้อนปลูกหรือว่าเสียมครับ ข้อที่2นะครับถ้าเราไม่มีวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเราสามารถใช้มือเปล่าของเรานะครับดึงนะครับหรือว่าถอนวัชพืชต้นเล็กๆเหล่านี้เนี่ยออกจากดินได้นะครับโดยที่ไม่ให้เหลือรากในดินเลยนะครับคือดึงออกมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับเพราะว่า
ใช่ไหมถ้าพอดึงได้ ใช้มือดึงนะแต่ถ้าไม่ได้นะต้นมันใหญ่มากนะอาจจะ ช้อนปลูกตักก็ได้หรือไม่ก็เสียมเลยก็ได้ถ้าต้นใหญ่มากๆใช่ไหม
ถ้าเรายังเหลือรากของเขาเอาไว้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะเติบโตซ้ำที่เดิมอีกก็ได้นะครับเป็นการเสียเวลานั่นเองและแน่นอนครับว่าเวลาเราดึงเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องระมัดระวังให้มากนะครับอย่าให้กระทบกระเทือนกับรากของต้นกล้าที่เราปลูกนะครับ สำหรับวัชพืชต้นใหญ่เนี่ยถ้าเราถอนไม่ไหวนะครับก็อาจจะใช้ส้อมพรวนนะครับช้อนปลูกหรือว่าเสียมเนี่ยขุดออกมาทั้งรากแล้วก็เอาไปทิ้งให้หมดได้เลยครับ และข้อสุดท้ายนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับล้างมือให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครใช้อุปกรณ์ก็ต้องล้างอุปกรณ์นะครับให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เก็บเข้าที่ครับ ต่อไปนะครับมาดูการกำจัดศัตรูพืชกันบ้างนะครับคุณครูก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในที่นี้เนี่ยใครกลัวหนอนกลัวแมลงนะครับอาจจะเป็นฝันร้ายเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องจับหนอนนะครับหรือว่าแมลงเนี่ยที่เกาะอยู่ตามลำต้นนะครับกิ่งก้านและใบของต้นไม้เราเนี่ยนำไปทิ้งนะครับไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาก็ได้นะครับแค่นำเขาไปทิ้งนะครับในถุงนะครับหรือว่าในถังขยะที่มีฝาปิดนะครับเขาจะได้หนีออกมาไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครกลัวนะครับไม่ชอบนะครับก็อาจจะใช้กิ่งไม้นะครับหรือว่าพวกช้อนปลูกส้อมพรวนเนี่ยเขี่ยเขาลงไปในถุงก็ได้นะครับไม่จำเ
นะเอามือจับไปทิ้งแล้วมันก็เขี่ยเอาอะไรเขี่ยไปก็ได้ใช่ไหม
ได้ทั้งหมด
ถ้าไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลง
ป็นต้องใช้มือจับนะครับเพราะว่าแมลงบางชนิดเนี่ยการใช้มือเปล่าไปจับเขาโดยตรงเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับยกตัวอย่างก็
อย่างนี้จับอาจจะคันก็ได้ใช่ไหมเออ
เช่นพวกหนอนมีขนหรือที่บ้านของเราเนี่ยเรียกว่าตัวบุ้งนั่นเองครับซึ่งเขาก็จะมีพิษใช่ไหมล่ะครับใช้มือเปล่าไปจับเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยแพ้นะครับแพ้พิษแพ้ขนของเขาได้แล้วก็อาจทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับซึ่งถ้าใครแพ้หนักเอามากๆนะครับอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้นะครับ
อย่างเงี้ยไปจับคันแน่นอนก็อย่าไปจับ
เอาละครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับการกำจัดวัชพืชและศัต
ถ้าหนูต้องใช้ตะข่าย
รายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เสนอตอน การเพาะเมล็ด
กูถามหน่อยเมล็ดเนี่ย อันนี้เมล็ดใช่ไหมเนี่ยเมล็ดเนี่ยเมล็ดมาจากไหน มาจากไหน
มาจาก มาจาก มาจาก
มาจากไหน
มาจากพวกผลไม้ที่
ผล ไม้ค่ะ
ใช่นะในผลไม้นอกจากมีเนื้อที่เรากินใช่ไหมข้างในยังมีเม็ดด้วยใช่ไหม
จะมี มันมีเม็ดแล้วก็เอามาปลูก
ใช่ไหมเอาเม็ดมาปลูกไงใช่ไหมมันก็งอกเป็นต้นใหม่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เธอเรียนในวิทย์มาแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเธอก็ไม่ต้องสงสัยว่าเม็ดมาจากไหนอ่ะ
นี่ค่ะเมล็ด
นะ เมล็ดเมล็ดพืชใช่ นะ
เอาละครับ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ
<coughs>
วันนี้เนี่ยก็มาพบกับคุณครูสีฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมล็ด
กับรายวิชาการงานอาชีพนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเพาะเมล็ดพืชกันนะครับ ซึ่งวิ
เธอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย นะเม็ดหนึ่งเนี่ยเมล็ดเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยอันไหนงอกก่อนระหว่างใบกับรากอันไหนงอกก่อน
รากค่ะ
ใช่รากออกมาก่อนใช่ไหม
รากครับ
แล้วใบตามมาใช่ไหม นั่นแหละค่อยๆโต
ธีการเพาะเมล็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ เพราะว่าพืชส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเมล็ดนะครับ เขาก็ขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดของเขาอยู่แล้วนะครับ สำหรับวิธีการนำเมล็ดมาปลูกเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูการเพาะเมล็ดนะครับ
เป็นเม็ด
วิธีการนะครับก็คือการนำเมล็ดเนี่ยมาปลูกนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมล็ดเนี่ยต้องเป็นเมล็ดที่มีคุณภาพดีนะครับจะเมล็ดทั่วๆไปที่มีแมลงแทะมาหรือว่ามันแห้งมันเสียเนี่ยมาปลูกมันก็จะปลูกไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้เมล็ดที่มีคุณภาพดีนะครับ
เต็มเลยอ่ะ พอน้ำพอโดนน้ำแล้วมันจะ เร็วแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้เมล็ดมาแล้วนะครับเราก็นำมาเพาะปลูกนะครับในแปลงหรือว่าภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะถุงพลาสติกหรือแม้แต่ว่าปลูกบนแปลงนะครับ เมื่อเมล็ดงอกเนี่ยกลายเป็นต้นกล้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปปลูกในที่ที่เราต้องการต่อไปนั่นเองครับ
ถูกไหม
สำหรับวันนี้นะครับประเด็นที่คุณครูเนี่ยต้องการให้นักเรียนเรียนรู้เลยนะครับ ก็คือวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้เนี่ยที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือการเพาะเมล็ดในกระบะนั่นเองนะครับ กระบะที่นี้เนี่ยคือกระบะเพาะเมล็ดนะครับ ไม่ใช่รถกระบะแต่อย่างใด นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าการเพาะเมล็ดในกระบะนะครับ ก็คือการเพาะเมล็ดนะครับในภาชนะนะครับ ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ คือกระบะเนี่ยมันค่อนข้างเล็กใช่ไหมล่ะครับ เราสามารถยกไปไหนมาไหนได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการปลูกพืชเนี่ยที่ต้องการต้นกล้าจำนวนน้อยนะครับ เพราะว่าจำนวนกระบะเนี่ยมันก็มีช่องที่จำกัดใช่ไหมนะครับ เราปลูกตรงนี้โอเคเลยละครับ ทีนี้ครับเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับในการเพาะเมล็ดในกระบะกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องมีนะครับก็คือกระบะสำหรับเพาะปลูกนั่นเองครับ ก็จะเป็นกระบะที่มีช่องระบายน้ำนะครับ ขนาดพอเหมาะที่เราต้องการนะครับ อย่างที่2นะครับช้อนปลูก อย่างที่3นะครับดินร่วน อย่างที่4ก็คือเมล็ดพันธุ์พืชที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือบัวรด
ดินมีกี่ประเภทนะ ใครตอบกูได้ ดินมีกี่ประเภท
สามครับ
เออ
สามประเภทค่ะ
แล้ว มีดินอะไรบ้าง
ดินร่วนดินเหนียว
อ่า
ดินร่วนดินทรายแล้วก็ดินเหนียว
แล้วก็ ดินเหนียวแล้วก็ดินทรายแล้ว
ใช่นะดินร่วนดินเหนียวดินทรายใช่ไหม
ดิน
อย่างดินทรายเนี่ยใช้ปลูกอะไร
กระบองเพชรครับ
ใช่ ดินเหนียวอ่ะปลูกอะไรดี
ปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าวค่ะ
ใช่ข้าวว่าข้าวมันชอบน้ำใช่ไหม
ปลูก
เออ
ใช่ครับ
ส่วนดินร่วนเนี่ยพืชทั่วไปใช่ไหม มีสารอาหารครบถ้วนนะ ระบายอากาศได้ดีใช่ไหมมีช่องว่างระหว่างดินกำลังพอดี ใช่ไหมพืชทั่วไปจะชอบ
ดน้ำนั่นเอง
ส่วนดินทรายดินเหนียวเนี่ยพืชบางอย่างชอบ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพาะนะครับเมล็ดในกระบะ
เมื่อกี้ดูแล้วนะเราจะเพาะเมล็ดเราต้องมีอะไร ต้องมีอุปกรณ์อะไรนะ
ช้อนปลูกค่ะ
ใช่ช้อนปลูกอะไรอีก
ช้อนพรวน
จอมปลวกครับ